วงข้าวมื้อดึก... ของใคร มึงเห็นยายเมี้ยนท้ายซอยแกเอาหัวหมูมาตั้งไหว้ทางสามแพร่งเมื่อเย็นไหม กูเห็นแล้วนึกถึงเรื่องไอ้เก่งเพื่อนกูเลยว่ะ เรื่องนี้สอนกูจนตายว่า ของไหว้ผีอย่าไปยุ่ง ทำไมวะ ปกติเขาไหว้เสร็จก็ลามากินได้ไม่ใช่เหรอ เป็นสิริมงคล นั่นมันไหว้เจ้าที่หรือไหว้บรรพบุรุษบนบ้าน แต่ถ้าไหว้สัมภเวสีหรือผีตายโหงตรงทางสามแพร่งเนี่ย โบราณเขาถือว่า ให้แล้วให้เลย ห้ามนำกลับมากินเด็ดขาด เรื่องมันเกิดตอนกูบวชภาคฤดูร้อนที่วัดป่าแถวอีสาน วัดนั้นเคร่งมาก เรื่องผีเรื่องสางนี่ของจริง วันนั้นเป็นวันพระใหญ่ ทางวัดมีการทำพิธีเลี้ยงผีตาแหกและสัมภเวสีรอบวัด ชาวบ้านก็เอาของมาไหว้เพียบ ทั้งไก่ต้ม เหล้าขาว ขนมหวาน วางเรียงรายกันที่ลานดินใต้ต้นยางใหญ่ท้ายวัด ไอ้เก่ง มันเป็นเด็กวัดวัยรุ่นที่ค่อนข้างเกเร ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้ คืนนั้นหลังจากพระสวดเสร็จ ชาวบ้านก็แยกย้ายกลับ แต่ของไหว้ยังวางทิ้งไว้ตามธรรมเนียม เพื่อให้ผีมากินให้หนำใจ ไอ้เก่งมันหิว มันเห็นไก่ต้มตัวใหญ่วางอยู่ในถาดใบตอง ธูปเพิ่งจุดไปได้ครึ่งดอก มันหันมาบอกกูว่า หลวงพี่ เสียดายของว่ะ ผีที่ไหนจะมากิน หมาคาบไปกินหมดแหละ เสร็จหมาเก่งดีกว่า กูห้ามมันแล้วนะ โยมเก่ง อย่านะ ธูปยังไม่หมด เจ้าของเขายังไม่อิ่ม แต่มันไม่ฟัง มันขำ แล้วเดินไปหยิบไก่ต้มทั้งตัว กับเหล้าขาวขวดเล็กใส่ย่าม แล้วเดินหนีไปกินที่กุฏิท้ายวัดคนเดียว คืนนั้นกูจำได้แม่น หมาวัดหอนรับกันเกรียวกราวตั้งแต่สี่ทุ่ม บรู หอนแบบโหยหวน ไม่ใช่เห่าคนแปลกหน้า กูนอนไม่หลับ รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดี เลยถือไฟฉายไปดูไอ้เก่งที่กุฏิ กุฏิไอ้เก่งเป็นไม้เก่าๆ ยกใต้ถุนสูง พอเดินไปใกล้ๆ กูได้ยินเสียง แจบ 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 เสียงคนเคี้ยวอาหารดังมาก ดังแบบมูมมาม เหมือนคนอดอยากมาเป็นปี กูนึกว่ามันคงอร่อยกับไก่ต้มอยู่ กูเลยตะโกนเรียก เก่ง กินเสร็จยัง เสียงเคี้ยวหยุดกึก เงียบไปพักหนึ่ง แล้วมีเสียงตอบกลับมา แต่ไม่ใช่เสียงไอ้เก่ง อร่อย อร่อยมาก มากินด้วยกันสิ บอล เสียงมันแหลมเล็กเหมือนเปรต ผสมกับเสียงทุ้มต่ำของผู้ชายหลายคนพูดพร้อมกัน ขนหัวกูลุกตั้ง กูตัดสินใจพังประตูเข้าไปดู ปั้ง ภาพที่กูเห็น ไอ้เก่งนั่งขัดสมาธิอยู่กลางห้อง มืดตึ๊ดตือ มีแค่แสงจันทร์ส่อง มันกำลังใช้สองมือฉีกไก่กินอย่างบ้าคลั่ง แต่สิ่งที่อยู่ในมือมันไม่ใช่ไก่ต้มสวยแล้ว มันคือซากคางคกตัวใหญ่ที่ตายซาก แห้งกรัง ไอ้เก่งกัดกินทั้งหนังทั้งกระดูก กร่วม กร่วม เลือดดำๆไหลย้อยเต็มปากมัน แต่ที่สยองกว่านั้นคือ กูเห็นเงา เงาดำๆ รูปร่างสูงโหย่ง ผอมแห้ง แขนยาวเก้งก้าง ยืนล้อมรอบตัวไอ้เก่งอยู่ประมาณสี่ห้าตน และมีตนหนึ่งกำลังขี่คอไอ้เก่งอยู่ มือยาวๆ ของผีตนนั้นล้วงเข้าไปในปากไอ้เก่ง เหมือนกำลังแย่งกินอาหารจากปากของมัน หรือไม่ก็กำลังยัดเยียดของสกปรกให้มันกิน ไอ้เก่งตามันลอยขวาง หันมามองกู แล้วแสยะยิ้ม ทั้งที่ปากยังเคี้ยวคางคกอยู่ มันพูดว่า หลวงพี่ เพื่อนมาเต็มเลย เขาบอกว่าไม่อิ่ม เขาขอเนื้อหลวงพี่กินหน่อยได้ไหม กูวิ่งป่าราบไปตามหลวงพ่อเจ้าอาวาสมาช่วย พอหลวงพ่อมาถึง ท่านเอาน้ำมนต์สาดโครม ไอ้เก่งร้องกรี๊ด ดิ้นพราดพราดเหมือนโดนน้ำร้อนลวก แล้วอ้วกออกมา สิ่งที่ออกมามีแต่ดินโคลน เศษกระดูกสัตว์ และตะปูสนิมเขรอะขระ หลวงพ่อบอกว่า ไอ้เก่งไปแย่งข้าวผีตายโหงกิน แล้วไปกินตอนที่ธูปยังไม่หมด ผีมันเลยโมโห มันเลยตามมากินผ่านร่างของไอ้เก่ง คือสิงร่างแล้วกินทุกอย่างที่ขวางหน้า จากนั้นไอ้เก่งป่วยหนัก ผอมจนเห็นซี่โครง ต้องสึกออกไปรักษาตัว ทุกวันนี้มันกลายเป็นคนเสียสติ บางทีก็ไปคุ้ยขยะกิน แล้วบ่นพึมพำว่า ไม่อิ่ม กูไม่อิ่ม แบ่งกูหน่อย เหมือนเปรตในร่างคนเลยว่ะมึง"